พอมันคิดปั๊บเราก็รู้จักปั๊บนั่นคิดแล้วบ่แม่นเฮาคิดเพิ่นพุ่นน่ะคิดเองเพิ่นคิดปั๊บรู้ปั๊บคิดปั๊บรู้ปั๊บคิดแล้วคิดอีกรู้แล้วรู้อีกรู้อีกรู้แล้วแล้วแล้วเล่าเล่าอยู่ตรงนั้นถ้าทำไปทำไปแล้วรู้สึกว่าความคิดมันสั้นพอจะคิดปั๊บทางนี้ก็รู้ปั๊บมันก็หยุดมันคิดพร้อมกันกับรู้พร้อมกันไม่ได้เมื่ออันหนึ่งเกิดขึ้นอันหนึ่งก็ดับสมมติว่าคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เราย่อมไม่รู้ว่าเราคิดแต่ถ้าเรารู้ว่าเดี๋ยวนี้มันกำลังคิดมันจะต้องทิ้งเรื่องที่มันคิดมันสิว่างไว้ซะก่อนญาติกันขณะที่มันคิดเรากลับมารู้จักว่ามันคิดกลับมารู้สึกตัวมันคิดปั๊บเนี่ยเฮาหูโอ้น่ะมันคิดแล้วก็ขึ้นมาหูสึกว่านี่เด้ตัวเฮานั่งจนเถิดอยู่นี่เฮาบ่ได้ไปนะมันคิดมันคิดไปบ้านมันก็อยู่บ้านพุ่นเด้ทางกายทั้งจิตมันหลงไปมันเข้าใจว่าอยู่นู่นเห็นเบิดกลางคืนกับบ่มืดบ่ได้เปิดไฟฟ้าบ่ได้สายไฟให้ได้นี่มืดคิดไปเห็นหงเบิดในความคิดนั้นรู้ว่ามันคิดมีสติระลึกได้ว่ามันคิดมีสัมปชัญญะรู้ตัวว่านั่งอยู่ตรงนี้มันสิทิ่มปกหลดความคิด